17-5 นะครับ มาชมเซต2ครับ
นี่แหละเอากันนี่แหละเอากันแท้ๆเลยล่ะ ประมาเนาะมวยประมาเนาะ ไม่ใช่เกือบ อยากกินผู้ไล่ ผู้ไล่หนึ่ง ผู้ไล่สอง
เอาสิแล้วเนี่ยกิจการเนี่ยเอาหาเหลี่ยมได้เนี่ยป้าหนูเอาไหม
สิบแสน ศ.สุรินทร์เป็น ฝ่ายส่งก่อนนะครับ เซต2
จากสุดท้ายนี่บ่เนี่ยเอาเนี่ย สองหนึ่งไหม
เสิร์ฟไหมครับเปิดลูกแรกดีครับตอนนี้ แก้ไขไม่ข้ามครับแต้มแรกเป็นของสิบแสน ศ.สุรินทร์ ตอนนี้ไฟส่งครับ เปิดดีครับ ไม่เป็นไรครับ เสียกลับไปสิบแสน ศ.สุรินทร์1 เท่าครับ ออกนะครับลูกนี้ ออกไปนิดเดียว คือไป สิบแสน ศ.สุรินทร์มีการแก้เกมนะครับเปลี่ยน ตัวส่ง เป็นมือเสิร์ฟ1-3โอ้โหเสิร์ฟไม่ข้ามครับ 4-1ครับ หาหัวอีกแล้ว ต่อครับได้เป็นแต้ม เป็นสิบแสนได้แต้ม อาบินเป็นฝ่ายส่งครับ
มีนะ เป็นที่เลย
4-2ครับ เอาแล้วตัดแบ็ก ติดเลย
ไหลขวดเด้อไหลขวดเด้อ
เดี๋ยวไปดูผู้เป็นจ้างคนนี้ไปดีกว่า
ไปเลยไอ้สาว
เดี๋ยวสักหลังเลยจ้างเชียร์
ไม่เอาหนูกินเหล้าขาวไอ้
ไอ้กินเหล้าขาว เอาสามคนนี่แหละพี่น้อง ยังดีเลย
โอ้ ยังไม่วอร์มเลย
ที่แล้วไอ้เนี่ยที่นี่แหละ
ไปอะไรเลย
ไปอะไรเลยจ้ะ
เสียงกิน
โอ้โหแก้ไขลูกนี้ไม่ทันครับ ผมว่าคือว่าครับเพราะตอนนี้ผมจะไปวอร์มแล้ว 6-4ครับตับอินเสิร์ฟ ปะหัวยัง อยู่ครับ ป๋าแก้ไขได้ครับวันนี้
แม่นี่แหละแม่ที่นี่เลย เสียงนี่แหละเสียงนี่แหละจำได้เลย น้ำ14 ต่อ 10เนี่ย ว่าโอ้โห แม่ได้ไง ถามมานะหัวหน้า เอาแบบที่นี่เนาะปีแล้วเนาะ
ได้ยินเสียงกรีดขาวก่อนเลย
แม่เนี่ยแต่มันเสียงหูน่ะมันเสียถามนี่ ก็เสียงนี่แหละเสียงกินนี่แหละ มีเสียงกินได้ไงเนาะ เสียงก็น้ำนี่เนาะ
พวกพี่เวชนะ มันจะลากมันจะลากมันจะลากคอยฟาด มันจะลากคอยฟาด
คิดว่าคนแกตี ตี แต่แกตีไม่แรง
เบอร์16นี่เราแค่เบอร์16อย่างเดียว ว่าให้ลงมาได้นี่ต้องให้ลงอย่างเดียว
ตีเส้นดำก็ตีได้ตีไม่แรงหรอกแกตีไป เหนียวแต่แกตีไม่แรง พอเรารับได้อยู่นะมันก็หยอด
โอ้โหเราแค่เดียว
แดง
โดนยางแล้วโดนยางแล้ว
แล้วประคองมา นี่มันจะมี
6-9ครับ เสิร์ฟไม่ข้ามครับ สองสิบแสน ศ.สุรินทร์ 10-6ตามนี้ได้เสิร์ฟครับ เปิดมา ทำไมป๋าแก้ไขมา ทำไปเปิดได้ เอา แก้ไขมาครับเสียเองครับทำวิ่ง มาแล้วป๋าแก้ไขมาได้ทำวิ่งเปิดมา เปิดยังอยู่ครับป๋าทำไมลูกนี้มงนิ่มๆเอายังอยู่ครับทำวิ่ง ยังไงยังเหนียวกันอยู่แต่นี้ ป๋าซัดแบ็ค เอาแล้ว ยังอยู่ครับ ป๋าโอ้โห ป๋าบอก ลูกนี้ทำไมป๋าหนุ่มๆนะ นิดเดียวครับ อ๋อครับสิบแสนมีการเปลี่ยนตัวครับ ป๋าเปิดได้ แต่เดี๋ยวมงก็ ยังอยู่ เอาครับ เอาหัวหน้าเมฆลงมาแล้ว เปลี่ยนครับป๋าเสิร์ฟเองป๋าบอกเดี๋ยวป๋าจัดการเอง
ป๋าเตะให้ดู
เอา เปิดสวยครับหัวหน้าเมฆเปิดมา แต่ว่ายังอยู่ครับ ออกครับโอ้โหลูกนี้12-8ครับ เสิร์ฟออกไปครับพอติ้ง เดี๋ยวไม่สูสี9-12ครับ เอาเสิร์ฟมา ยังอยู่ สั่นไปครับทีนี้ทำนี้13-9ครับ ทำวิ่งเสิร์ฟไม่ข้ามครับ ยังไม่สูสียังไม่สูสีเลย10-13ครับ จะตามไปทันไหมครับ3แต้มเอาแล้วมาแล้วครับ มาแล้วครับสิบแสน ศ.สุรินทร์ 13-11ครับ ป๋าเปิดสวย หลังครับหัวหน้าเมฆ เราเบล เอาละครับตอนนี้ ตามบิ้งครับ ลูกนี้ จะปิดเกมได้เลยไหมครับ สิบแสนครับ มาเสิร์ฟหลอกเนี่ยเป็นไงครับลูกนี้มา เดี๋ยวโป่งมาได้ไป โอ้โห ออกไปครับเอาแล้ว เอาแล้วหนังม้วนเจอไหมครับ จะตามไปดิวได้ไหม ป๋าเปิด ป๋าทงเองแล้วก็กินเองโอ้โห ปิดเซตไปได้ครับ ทำดิ้ง เป็นฝ่ายชนะไปครับ2-0เซต คู่ต่อไปครับลง เสียครับ สิบแสน ศ.สุรินทร์ เป็นฝ่ายเสิร์ฟ
เนี่ยย้อนนี่แหละปีที่แล้วฮะ
1-2ครับ เปิดไม่ได้ครับตรงนี้สิบแสน เป็นแต้มของทัมบิ้งวี3-1ครับ แก้ได้ครับตรงนี้ ไม่ข้ามครับ สิบแสนได้แต้มครับ2-3ครับสิบแสน โอ้โหลูกนี้ กินนิ่มๆ ป๋าบอกขอนิ่มๆ3 เท่าครับ ออกครับลูกนี้ ออกครับเป็นแต้มของทัมบิ้งนะครับ
นี่สายนี่เป็นแข็ง นั่นน่ะเจอใคร มาโน้นสายอะไร
ไม่ข้ามครับ เอาละครับสูสีมากคู่นี้4 เท่าครับ อภิเสิร์ฟ เปิดลูกแรกไม่ดีครับสิบแสน ศ.สุรินทร์
ดาวเหนือนะมันเสิร์ฟดีด้วย
สิบแสน ศ.สุรินทร์เป็นฝ่ายได้ส่งครับ เปิดได้ครับ อุ้ย นิ่มๆป๋าบอกแล้วป๋าขอนิ่มๆ เท่ากันครับดูสีครับคู่นี้ ยังอยู่ครับ ครับ ยังครับทำยังได้อยู่ ยังได้ครับโอ้โหแก้ดีมากไป ออกครับ เอาแล้วครับ สิบแสน ศ.สุรินทร์ได้แต้ม6-5ครับนำแล้วครับ บอก ขอบอกนำนิดเดียวให้สูสีกันอีกแล้ว6 โตครับ นั่น ตำบิงก็บอกผมไม่เอาผมให้คืน ตำบิงเปิดได้ครับ หยอดมาหลังครับโอ้โหลูกนี้ไม่ทันครับสิบแสน ศ.สุรินทร์ เป็นหมันกว่านักกีฬาก็กองเชียร์นี่แหละครับทำนี่ งานไหนงานนั้น
แพ้หามึงนี่ หาเดี๋ยวผมยังเล่นเนาะเหยียบแพ้เนาะ
โอ้โห เสาเป็นยังไงนะ ยังอยู่ครับ แก้ไม้ง่ายครับเปิดลูกแรกดี ปะตามไม่ไงครับแรกแต้มครับโอ้โห สิบแสน ศ.สุรินทร์ครับได้แต้ม แต่ถ้าเป็นสายส่ง8-8เปิดมาหลังเปิดครับ หัวนิ่มๆอีกแล้วป๋าบอกผมป๋าหัวนิ่มๆ9-8ครับ ทำดีครับแก้ไขครับป๋า เสียงกรีด ขอยืมไปเชียร์เพื่อก้าวเลยนะ
กรีดมาหรือเปล่าวะนู่น
ยังครับไปเรื่อยๆไม่ได้ครับ ทำดีได้แต้มครับ รีบติดต่อเลยวันนั้นทำรีบติดต่อของเชียร์ก่อนเลยตอนนี้ ตามวิ่ง ไปส่ง ออกครับ หัวหน้าดำเจรจาดีๆนะ ทำบิงได้แต้มครับ12-10ครับตะบึ้งนำ ครับดู เอาละครับไล่มาครับสิบแสน ศ.สุรินทร์ไล่มา
ไม่ให้ลงหน้าหมด
จะได้ไปฝ่ายส่งนะครับ
ไหนไหนดูด
11-12
นอนเตะสายมือเลยแม่ไปนอน
เสิร์ฟไปหลังเลยครับ แก้ไขมาครับ
มีคนเข้ามาเลย
ปาลงไปลูกนี้โอ้โหตามครับ ยังครับ ซ้าย หันกลับมาแล้วก็มาพอดีเปล่า
มาดิตอนนี้โอ้
13-11ครับ
เอาดิ
เหลือเปิดยังได้ครับ แก้ไขไม่ข้ามครับ เป็นแต้มของทัมบิ้งนะครับ อีกแต้มเดียวเกมนะครับสิบแสน ศ.สุรินทร์ อันนี้เปิดได้ครับอ่ะ บอกแล้วเรื่องหัวไว้ใจป่า ไล่มาครับไล่มาแล้วสิบแสน ศ.สุรินทร์14-12ครับ จะเกมได้ไหม ยังอยู่ครับ ยังเหนียวอยู่ก็ยังเหนียวอยู่เอาแล้วครับเอาแล้ว อีกหนึ่งแต้มเกมอีกหนึ่งแต้มเสมอ จะตามไปดิวได้ไหม ยังครับเด็กครับเอาครับเอาแล้ว14เท่าตามไปดิวจนได้ครับ เอาละครับแต้มเดียวนี่ใครถึง17ก่อนนี่เป็นฝ่ายชนะไปเลยนะครับ ตอนนี้เปิด ยังได้ครับป๋าหัวอีกแล้ว เรื่องหัวบอกไว้ใจป๋าเลย เปิดมาหลังได้อยู่ครับ โอ้โห ลูกนี้ ทำบิ้ง ได้แต้มครับ เอาละครับความได้เปรียบไปอยู่ฝั่งทางทับบิ้งนะครับนี้ ยังไงครับ เตะไปได้ครับยังได้ครับ ยังเหนียวอยู่โอ้โห 13 ลูกนี้ มาครับจบ เซตแรก ยังใช่ไหมครับ ยังไงครับ เอาแต้มยังไม่เกมนะครับ16-14นะครับ ยังทันอยู่ครับโอ้ ลูกนี้แก้ไขได้สวยครับ ยังเหนียวอยู่ครับสิบแสน ศ.สุรินทร์ เข้าใจนะครับใครถึง17แต้มก่อนชนะนะครับ แก่แล้วครับป๋าเก็บได้ลูกนี้หัวนิ่งๆผมมายังอยู่ทำวิ่งยังเหนียว เปิดลูกเล่นมา ป๋าจับในลูกนี้ ยังอยู่ครับตอนนี้ยังเหนียวปาดมายังออกเลยครับ เกมครับ ทำวิ่งเป็นฝ่ายชนะไปครับ เปลี่ยนแดนนะครับ โอ้โหสูสีดู